ตอนนี้เป็นรถเป็นไรครับนายช่างรถเป็นไรครับ
โอเคไม่รู้เหมือนกันครับ
สงสัยจะพังนะฮะอาการหนัก อันนี้ไม่ได้ไป ไปด้วยปะครับเนี่ย
ไม่ไป
ไม่ได้ไปฮะนี่ไปปะครับเนี่ย
ไป
อ๋อไม่ไป นี่ไปปะครับเนี่ย
ไปแล้วน้ำมันหมด
โอ้โหน้ำมันหมดแรงเลย แนะนำทีละคัน นี่ ถ้าวิดีโอลง YouTube ก่อน
ยังไม่รู้อีกกู ป้า
อะไร
เดี๋ยวรอติ๊กเกอร์อีกที
เดี๋ยวให้ใครไปจอดอยู่แม่แล้วก็ไปผ่านทีละคันนะสวยดิ
นี่
ไปสู่ไปจอดตรงนู้น
ไปไหนครับเนี่ย
ไปเรื่อยข้างหน้าครับ
ไปเลยทีมงาน
งัวลุยมาเลย
กระโดดทีบเลยคู่
ทีบใคร
ไม่ใช่ทีบรถอะดิ
รู้ทีบงัว
1 นาทีพอ
เห็นมาแล้วนุ่น
ควบแล้ว